เดี๋ยวดูว่าผมกับไมเคิลใครดวงดีกว่ากัน
วันนี้ผมมาดวงพี่
ครับ
เรามาถึงข้างบนกันแล้วครับ
ครับครับ
เราจะเล่นเป็นรอบๆ
ครับ
เล่นกันทั้งหมดสี่รอบเล่นเล่นครบทุกคน
แน่นอน
เราส่งทีมเลย
ครับ
ทีมละหนึ่งคน
ครับ
ไปเลยตอนนี้
ตัวแทน
ตัวแทน
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกรอบแรกเอาเรื่องเอาเรื่องชัยเอาเรื่องชัย
พาเวล
มามา
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
พาเวล
เอาเลยเอาเลยวัดเลยวัดเลยนี่เลยนะพอไปถึงปุ๊บเลือกใครถึงก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนแต่ยังไม่ต้องหยิบเออยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องวาง
ไปเอาให้เขาลงมาเลยไหม
สามสองหนึ่ง
มา
มาเอาเลย
มาแล้วอีกคนอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
อุ้ยแต่อุจจารีแตงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
วันนี้แม่งแพ้ทั้งวัน
ทีมที่ได้ไปก็คือทีมของพาเวล
ไปก่อนเปล่า
กูหนาวขอทำใจก่อน
ไม่เอา
อยากแข่งขันเปล่า
หนาว ไปก่อนหนาว
ฝั่งนู้นส่งใครไป
เอานี่ไปก่อนนะมา
เราไปกับปูดีกว่าแข่งพี่รู้สึกไงแข่งพี่
คือเฉยเฉยเพราะว่าพี่ไม่พี่ไม่ค่อยมีบุญมีดวงกับเขาหรอก
พูดพูดถูก
ก็ถูก
ก็เป็นก็เป็น loser ของ BOYS’ JOURNEY
ก็ ก็ใช่
ก็พูดอยู่
ก็คือถ้าพี่ไปถึงก่อนอ่ะเขาให้พี่หยิบก่อนเลย
อ๋อ
เพราะไงพี่ก็ไม่มีดวงอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ได้
ค่อยๆเดินมานะ
ได้ได้
เดิน
เดินแบบ
อย่าเร่ง
ไม่เร่ง
แต่พี่ขอเลือกก่อน
ได้
เอาละครับตอนนี้หนุ่มๆในรอบที่สองนะครับได้เริ่มลงมากันแล้วนะครับแต่สิ่งที่ไม่แผ่วไปเลยก็คือเสียงกรี๊ดที่สนั่นหวั่นไหวนั่นเองครับโอ้โห
เอาเว้ยเฮ้ยไปเอาเว้ยเฮ้ยไป วิ่งวิ่งวิ่งป๊อบลุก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 เร็วเลือกเลือกเร็วเลือกเร็ว
ไม่ต้องมา
อ่ะถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้ส่งสัญญาณกันดีกว่าสามสองหนึ่งปล่อยตัวเลยครับ
รอบสามนะครับปล่อยตัวกันไปแล้วครับแต่มาติดตรงที่ลีอีกแล้วครับโอ้ยลีเอ้ยจะไหวไหมล่ะเนี่ยเพื่อนอีกสองคนนี้ก็ไปแบบชิวๆแล้วนะ
วิ่งมาวิ่งมาเบน
ห้ามจับห้ามจับ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนที่จะอะไรเลยทำไมเพื่อนเขาลงมาแล้วสองคนทำไมมี
ลีไม่ลงมา
ติดอีกแล้วติดอีกแล้วเฮ้ย
เอาติดอีกแล้ว ตรงหน้ากู
รอบสุดท้ายนะครับได้ลงกันมาแล้วมาพร้อมกันหมดทุกคนซะด้วยนะครับลุ้นจริงๆครับใครจะดวงดีไปในรอบนี้นะครับลงถึงข้างล่างแล้วก็รีบวิ่งกันเลยนะครับ
โอ้ย โอ้ย ตายเร็ว ตายตายเร็วเร็วเร็ว
เวลา
ค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก ตายตาย
ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกัน